ห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน พี่ เอ็น ยู เอ็ม พี่ณัฐวุฒิ สองพัน ราคาชนเอาแล้วพี่ พันสาม พี่นายไม่ทันนำขึ้นมาที่ สองพัน บาทพี่ เอ็น ยู เอ็ม ครับ สองพันสองร้อย ครับโดดมาเลยพี่ไม่มีต่ำกว่า สี่พัน แล้วณเวลานี้โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว สองพันหนึ่งร้อย พี่วิว สองพันหนึ่งร้อย พี่วิวพี่ไพโรจน์ไม่ทันพี่ พี่เปียกไม่ทันราคาชน สองพันสามร้อย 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 พี่ณัฐวุฒิ สองพันสามร้อย พี่ณัฐวุฒิเอานะครับรายการนี้โอ้โหตะกัวมาแล้วเนื้อตะกัวเลขโค้ด lucky number โอ้โหด้านหลังดูด้านหลังครับด้านหลังเป็นยังไง โอ้โหแผ่นทองเต็มเหรียญเลยอ่ะ
เต็ม
แผ่นทองเต็มเหรียญเลยอ่ะ โอ้โหมาดูกันครับ หนึ่งอะไรครับ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งครับ
แปลว่า
เลขโค้ดหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งครับ สองพันสี่ร้อย ครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาทครับใครได้ไปผมดีใจด้วยครับตะกั่วอวนมวลสารนะครับนะผสมชนวนนะครับแล้วยังไม่พอฝังแผ่นทองเสกด้วยฝังแผ่นทองเสกรายการนี้ สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย บอจ้ะพี่โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับโอ้โหไหลมีขีดด้วย สองพันห้าร้อย บาทพี่เล็กครับโดดมาก่อนพี่ สามพัน ครับ ลุยได้เลยครับ ตะกั่วลองพิมพ์หรือว่าตะกั่วอวนมวลสารผสมชนวนรายการนี้เลขโค้ด lucky number ครับเลขโค้ด lucky number ครับ สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งจ้ะพี่เลขโค้ดหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งนำขึ้นมาที่ สองพันห้าร้อย ครับพี่ สองพันห้าร้อย พี่เล็กนะ สองพันห้าร้อย บาทพี่เล็กครับ สองพันหกร้อย ครับ สองพันหกร้อย ครับ สามพัน ต้องมาแล้วไม่มีต่ำแล้วนะ บ้านฝาจบ สี่พัน สี่พันห้าร้อย เลย ไม่มีต่ำแล้วนะครับใครได้ไปน้องก็ดีใจด้วยจ้ะพี่รายการนี้เหรียญเดียวเท่านั้นครับเหรียญเดียวในลังครับ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย บาทมีใครไปต่อไหมจ๊ะพี่รายการนี้ถ้าไม่มีน้องขออนุญาตนับให้ครับนับห้านับสี่นับสามครับนับให้นับให้สองนับให้หนึ่งครับนับให้ศูนย์ครับรายการนี้ครับโอ้โห เป็นเรื่องแล้ว สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย มีใครจะสู้อีกไหมครับมีใครจะไปต่ออีกไหมแล้วแต่พี่จะเมตตาน้องบิดเท่าไหร่ก็ได้ขอลงท้ายด้วยศูนย์รายการนี้ สองพันหกร้อย บอถ้าไม่มีคนสู้ สองพันหกร้อยสิบ บาท สองพันหกร้อยสิบ บาทใส่มาเลยพี่บิดลงท้ายด้วยศูนย์แล้วแต่พี่จะเมตตาน้องใครอยากได้โดดกันมาสู้กันมาปาดกันมาเลยเอานะครับรายการนี้ สองพันเจ็ด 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 พี่อ้ำ สองพันเจ็ด พี่ เอ็น โอ โอ เอ็ม ไม่ทันราคาชนนำนำนำขึ้นมาที่พี่อ้ำ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาท สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาทพี่เอานะครับอย่าให้รักแท้มาทำร้ายคำว่าสิบบาทนะพี่ อย่าให้คำว่าสิบบาทมามา เอานะครับใครได้ไปผมดีใจด้วย
เข่าเป็นไรอะ
สองพันเจ็ดร้อยสิบบาท
ขาวอะ
สองพันเจ็ดร้อยสิบ บาทไหน ไหน
เพราะขาวเปื้อนอะเต็มเลยอะไรอะ
นับห้า สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอาพี่อ้ำเอาด้วยเว้ยเอาแล้ว สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบนับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์โดดให้ขาดปาดให้แม่นยินดีกับผู้มากบารมีด้วยน้องยินดีกับทุกคนทุกท่านครับจบการประมูลครับจบเลย ผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเรียบร้อยปาดไม่ถึงสี่พันไม่ถึงสี่พันน้องนิวจะรั่ว เรียบร้อยเลยปิดขึ้นยังครับ ปิดขึ้นอุ้ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นคอมเมนต์บักคอมเมนต์บักคอมเมนต์บักโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ปิดไปแล้วนะ โอ้โหขึ้นยังครับ สองพันแปดร้อยพี่อ้ำครับโอ้โห โอ้โห สองพันแปดร้อยพี่อ้ำครับสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ทันสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบพี่เปียกไม่ทันสองพันเจ็ดร้อยสามสิบพี่ณัฐวุฒิไม่ทันจะพี่จบสองพันแปดพี่อ้ำครับ พี่อ้ำสองพันแปดร้อยจ้ะพี่โอ้โหต่ำกว่าสามพันนี่หวานเจี๊ยบเลยพี่เอ้ยบ้านฟ้าจบไปสี่ฟ้านะครับสี่พัน สี่พันห้าบ้านฟ้าไม่มีต่ำกว่านี้เลยนะครับน้องดีใจด้วยนะน้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านนะครับ สองพันแปดร้อย บาทพี่อ้ำกราบขอบพระคุณที่เมตตาจ้ะพี่